สวัสดียามบ่ายๆ เราก็มาชมต้นไม้ดอกไม้กัน แสงแดดก็มาเป็นพักๆ เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็มา ดอกไม้ก็งามสะพรั่ง บานแฉ่ง บำบัดน้ำบำบัดจิตใจ มานั่งชม มีฝักด้วย มีฝัก มีฝัก พ่อคุณแม่คุณ อ้อ นกพิราบไม่ใช่นกไอ้นี่ ไม่ใช่นกอีกา เดี๋ยวจะพาไปดูดอกไม้ ดอกบัว ดอกบัวสี ว่าทำไมมันมืดอย่างนี้วะเนี้ย ฮะ ดอกบัวสีชมพูหรือบานเย็น งามไหม งามไหม งามแท้ งามบ่ล่ำบ่เหลือ สวยจริง เราก็เดินไป น้ำเป็นระยิบระยับ อุ๊ย ลมเย็นเย็น มานั่งเล่นนี่สักครึ่งวันนี่เป็นไรเนี่ยฮะ อยู่นี่สักครึ่งวันเลย ช่วยเขาลงสีตุ่มเลย ดีไหม ช่วยเขาลงสีตุ่ม ธรรมชาติสวยงาม บัวไม่แตกเลยอะ บัวตายหมดแล้วมั้ง โอ้ย มีดอกปิ่มปิ่ม นี่มือปุ๊กก็สั่น เครื่องบินมา แมงกะปอ โอ้โห ไอ้นี่เลย มองไม่เห็นเลยอะย้อนแสง นี่ขนาดไม่ได้ย้อนแสงนะเนี่ยมองยังไม่เห็นเลย เราก็เดินไปอีกรอบหนึ่ง หาหน่อไม้กันดีกว่า นี่ดอกสีขาวก็มี ดอกสีขาวก็มี ขาวออกดอกเดียว อ่ะเริ่มมัวอีกแล้ว เฮ้ย ต้นมะขามนก กระจาบ นกกระจิบ นกกระจาบ นกอะไรไม่รู้ไปทำรัง แสงไม่เป็นใจให้เลยอ่ะ ใครเอาถุงมาทิ้งทำไมวะ หน่อไม้วันนั้นมีต้องหลายหน่อไปไหนหมดวะ 1 2 3 4 5 6 6หน่อฝั่งนี้7หน่อ 7หน่อ 7 8 9 10 11 12 13 13แล้ว 14 14 15 15แล้ว2 2 กอ 15เฮ้ย 16หายไปไหนหลายหน่อเลยวะเนี่ย ใครมาตัดไปวะ ขออาจารย์หรือยังเนี่ย นี่ใบอะไรอ่ะ บัวอะไรอ่ะ บัวอะไรอ่ะ บัวใบเบลอ กระเทอ ตุ่มเขียว ใบบัว เขียวอึดทึด นั่นอะไรอ่ะ มีพริกด้วย ใครจะตำส้มตำมาเอาตรงนี้เด้อพริก นี่ ดอกไม้ เอ้ยดอกไม้อะไรต้นไม้ ทำไมไม่จัดให้มันเป็นสวยๆวะ หืม อุ้ยนั่นดอกไอ้นั่นสีเหลือง เพิ่งเห็น มีดอกงอนไก่ ดอกงอนไก่ งามไหม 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 ไปดูดอกไอ้นี่ดีกว่า อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไร อย่างเงี้ย งามจัง ดอกอะไรเอ่ย หน่อไม้มีไหม แถวนี้น่าจะไม่ค่อยมีหน่อไม้ แสงมันไม่มีแล้ว แสงหาย นี่หน่อไม้มีหนึ่งหน่อ ยังใหญ่ ดูต้นไผ่ เฮ้ย มีแขนงมันด้วยอ่ะ แขนงมันออกหน่อ กินได้ไหมอ่ะ ปึ๊บ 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 แขนงมันออกด้วยแหละ กลับดีกว่า ดอกอะไรเก็บไว้อยู่ในรู เหน็บไว้ ดอกอะไรเหน็บไว้อยู่ในรู ก็อยากจะรู้ว่าดอกไม้นั้น ปุ๊กก็บ้า ปุ๊กไปเลยเปื่อย มานี่แล้ว เร็ว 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 ห่าน มานี่แล้ว เร็ว มานี่เถอะ มานี่เถอะ เร็วๆ ปุ๊กเรียกห่านดูดิ ห่านจะมาไหม เร็วๆ ลูก เร็ว เร็ว มาหาแม่มา มาหาแม่เร็ว น่ะ ห่านมาหาปุ๊กด้วยอ่ะ คุยกับคนคุยไม่รู้เรื่อง คุยกับสัตว์คุยรู้เรื่อง มาลูกมา มาเร็ว มาหาแม่เร็ว มาหาคุณแม่เร็ว เก่งจังเลย มานี่ นี่ นี่ มาทางนี้มา เร็วเร็ว เร็วครับ มานี่ เออ เออ มาแล้ว เร็ว มานี่ เร็วเร็ว เร็ว มา มันคงคิดนะ เรียกกูมาทำไมวะ ไปว่ายน้ำเล่นแล้ว มางี้ ค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปกับน้องห่านนะคะ โอ้ย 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 ทำ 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 ดูทำสิ บ๊ายบาย